สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเช้านี้ที่ Belgium วันนี้ก็ อยู่ที่ฟิตเนสนะคะ หลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะทำงานก็7โมงถึง 11โมง หลังจากนั้นก็เข้าฟิตเนสต่อนะคะ จริงๆก่อนที่จะฟิตเนสเนี่ยก็มีการ warm up ร่างกายมาก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการเริ่มเล่นฟิตเนสแล้วนะคะ ตัวแรกที่เล่นในวันนี้ก็คือเป็น Dumbell Tricep press นะคะ ตัวนี้น้ำหนักที่ใช้นะคะอยู่ที่ 10 กิโลกรัมนะคะ ก็ทำ5รอบ รอบละ 10 ครั้งก็ 50 ครั้งนะคะ น้ำหนัก 10 กิโลนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือช่วยในเรื่องของใต้ท้องแขนนะคะ ให้มันกระชับแน่นนะคะ ไม่หย่อนยานนะคะ ไม่หย่อนคล้อย ตัวนี้ทำแล้วได้เห็นผลดีมากเลยนะคะสำหรับใต้ท้องแขนกระชับนะคะ หลังจากนั้นก็ทำ Dumbbell fly ต่อนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ 5 รอบรอบละ 10 ครั้งก็ 50 ครั้งนะคะ ทั้งหมด ตัวนี้ช่วยในส่วนของหัวไหล่นะคะ แล้วก็ช่วงหลังนะคะ ช่วงหลังด้านบน นี่ยกกระชับเหมือนกันนะคะ <coughs> ตัวนี้ที่ใช้ก็อยู่ 5 กิโลกรัมนะคะสำหรับ Dumbell fly นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Dumbell Bent over row นะคะ ตัวนี้ 10 กิโลนะคะที่ยกขึ้น ช่วยในเรื่องของหัวไหล่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนของหลัง ตัวนี้5รอบเหมือนกันนะคะ รอบละ 10 ครั้งก็ 50 ครั้งนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ตัวนี้จะทำให้หัวไหล่ของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็สวยแน่นกระชับนะคะ <coughs> ยกเข้าไปนะคะ 10 ครั้ง โอเคนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น Full dragon fleg นะคะ ตัวนี้จะเป็นการยกขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของหน้าท้องแน่นกระชับนะคะ แล้วก็แข็งแรง six pack นะคะ ตัวนี้ โอเคนะคะ ยกมาเหนือหัวนะคะ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็เอาลงนะคะ แล้วก็ยกขึ้น ตัวนี้ทำเหมือนกันค่ะ 5 รอบ รอบละ 10 ครั้งก็ 50 ครั้ง ตัวนี้ทำให้หน้าท้องของเราแน่นฟิตนะคะ six pack จงมา six pack จงมานะคะ วันนี้ได้กาแฟไปแก้วหนึ่ง อยู่ฟิตเนสได้เป็นชั่วโมงนะคะ โอเค แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะ คือพักหายใจได้นิดหน่อยนะคะ ก็คือแล้วก็ต่อเลย ตัวนี้จะเป็น V-ups ตัวนี้ทำ5รอบรอบละ15ครั้งก็จะเป็นทั้งหมด75ครั้งนะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของหน้าท้องเหมือนกันนะคะ จริงๆเข้าฟิตเนสเนี่ยจะเน้นช่วงหน้าท้องนะคะ ช่วงท้องแล้วก็ช่วงหลังแล้วก็หัวไหล่นะคะ หายใจนิดนึงนะคะ เหนื่อย วันนี้คนไม่เยอะนะคะ ก็เลยได้ทำวิดีโอ ก็ทำอีกรอบนึงนะคะ 15 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการวนนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการวนให้มันได้ทั้งหมดนะคะ อย่างละ 50 ครั้งนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น275 ครั้งนะคะ ใน1รอบในรอบนี้นะคะ โอเค ดู six pack นะคะ เป็นบล็อกบล็อกเลยนะคะ <laughs> ก็ออกกำลังกายอย่างหนักก็อย่างนี้แหละค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ถือว่าพอใจสำหรับอายุประมาณนี้นะคะ อายุใกล้เลข4คือฝรั่งเห็นนี่ก็คือแบบ โอ้โห อิจฉานะคะ <laughs> เพราะว่าฝรั่งเขาชอบกินไอ้นี่ค่ะ เฟรนช์ฟราย แล้วเราไม่ค่อยชอบไง ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ว่าคือกินไม่บ่อยอะ ปีหนึ่งกิน2ครั้งนะคะ พวกเฟรนช์ฟราย เห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะมาวนต่อแล้วนะคะ จะมาวนยก dumbbell fly แล้วก็วนเป็นรอบไปนะคะ ให้มันได้ทั้งหมด 275 ครั้งนะคะ ในทุกๆเซต โอเค จริงๆตัวนี้นะคะ squat ตัวนี้เป็นการเสริมเฉยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยทำในเซตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเป็นการแบบว่าผ่อนคลายนิดนึงนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็จะทำ squat ไปนะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของสะโพกนะคะ ให้มันก้นฟิตนะคะ ทำให้สะโพกเรามันฟิต มันไม่หย่อนยานนะคะ ก็ทำไปนะคะ ประมาณ 20 ครั้ง ก็เขมวสะโพกด้วยนะคะ เกร็งสะโพกนะคะ เวลาเรายกขึ้น เวลาลงก็ผ่อนนะคะ เวลายกก้นขึ้นก็เกร็งนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Side bends นะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของด้านข้างนะคะ เอวของเราด้านข้างจะได้เป็นไซส์ S นะคะ ตัวนี้ทำเหมือนกันค่ะ 10 ครั้ง 5 รอบนะคะ ก็เป็น 50 ครั้ง ทั้ง2ด้านซ้ายขวาก็เป็น 100 ครั้งนะคะ จริงๆเข้าฟิตเนสเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะคะ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์ แล้วแต่ว่าวันไหนทำงานเข้ากะไหนนะคะ ถ้าเข้ากะกลางคืน เข้ากะบ่ายอะไรเงี้ย ถึงเลิกงาน2 ทุ่มก็ไม่ได้เข้าฟิตเนสแล้วนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว ไหนจะต้องอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนอีกนะคะ เพราะว่า4 ทุ่มก็คือนอนนะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นWeighted back extension นะคะ ตัวนี้สำหรับสะโพกเหมือนกันนะคะ น้ำหนักที่ใช้ทั้ง <coughs> โทษทีนะคะ น้ำหนักที่ใช้ทั้ง การยกของด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ยกสะโพกขึ้นอย่างนี้นะคะ ใช้น้ำหนักที่ 10 กิโลนะคะ เหล็กตัวนี้ 10 กิโลนะคะ ที่ใช้ยกขึ้น ผู้ชายเดินผ่านไปผ่านมานะคะ จริงๆไม่ใช้เหล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าเราคือถ้ามันไม่ใช้เหล็กเนี่ยมัน ด้วยความที่เรา train มานานแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้เหล็กมันจะเบาไปนิดนึงก็ยกไปด้วย 10 กิโลนะคะ ขานี่ไม่ต้องงอขานะคะ ให้ขานี่ตรงดิ่งเลยนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เสร็จไปแล้วด้านข้างนะคะ ก็มาที่ deadlift นะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของสะโพกเหมือนกันนะคะ ทำให้ตูดเราเนี่ยแน่นฟิตเลยนะคะ ลองจับตูดดูแล้วนี่แข็งปักเลย กล้ามเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็น้ำหนักที่ใช้ยก deadlift ก็ 60 กิโลนะคะ ยกขึ้น 8 ครั้งนะคะทำไป 5 รอบก็จะเป็นยก 40 ครั้งนะคะ ก็ยก 40 ครั้งก็เบาๆนะคะ ไม่ถือว่าเยอะ จริงๆก็ทำเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่วันนี้เบาๆ เพราะว่า เลิกงานทำงานด้วยนะคะ ก็เลยเหนื่อยนิดนึง ยก deadlift นะคะ 8 ครั้ง 5 รอบ 40 ครั้งนะคะ สะโพกนี้แน่นฟิตเลยนะคะ ไม่มีหย่อนคล้อยค่ะ รุ่นนี้นะคะ <coughs> ก็ยกไปนะคะ หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ได้เล่นๆนะคะ 60 กิโล น้ำหนักเราอยู่ที่ 50 กิโลนะคะ น้ำหนักตัวเองเนี่ย 50 กิโล แต่ว่ามายกเหล็กเนี่ย 60 กิโลก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ส่วนมากแล้วไม่ค่อยเห็นผู้หญิงในฟิตเนสเขายกเหล็กกันนะคะ แล้วทีนี้ก็grip hold นะคะ ก็ยกเหล็กไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะประมาณ 1 นาทีนะคะ ตูดเราก็เกร็งไปด้วยนะคะ เกร็งตูดไปด้วยให้ตูดเราเนี่ยแบบแน่นฟิตนะคะ ก็ยกแล้วก็ถือไปอย่างเงี้ยค่ะ เบามากเลยเหมือนนุ่นเลยนะคะ ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขาก็ <laughs> ออกกำลังกายชึกชักชึกชักของเขาไปนะคะ แต่ถ้าเขาทำอย่างนั้นไม่รู้ว่ามันจะ ก็นะคะ <laughs> เขาก็ทำเขาคิดว่ามันคงจะเห็นผลของเขาแหละ แต่มันก็นานนะคะถ้าไม่ยกเหล็กอะ่ะ โอเคนะคะท่าต่อมาก็จะเป็น Russian Twist นะคะตัวนี้ทำ30 ครั้งต่อ1รอบนะคะก็จะเป็น150 ครั้งนะคะทั้งหมด ก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะแล้วก็มีเหล็กตัวนี้นะคะเหล็กตัวนี้5กิโลพอค่ะไม่ต้องเยอะ5กิโลกรัมนะคะเหล็กแล้วก็หมุนไปหมุนมานะคะ30 ครั้งนะคะต่อ1รอบ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของ S นะคะไซส์ S ของเรานะคะ โอเคต่อมา ก็เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ก็ ยกขาขึ้นนะคะสองข้างแล้วก็โยกไปอย่างนี้นะคะช่วยในส่วนของหน้าท้องเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น V up เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ช่วยในส่วนของหน้าท้องให้หน้าท้องเรามันมีกล้ามขึ้นนะคะแน่นฟิต โอเค ต่อมาก็จะเป็น push up คือ ด้วยความที่เราออกกำลังกายมาเยอะแล้วนะคะมา push up ตอนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่ามันยกไม่ไหวแล้วนะคะมันยกไม่ค่อยขึ้นแล้วนะคะ push up ตัวนี้ทำ10 ครั้งนะคะ5รอบนะคะก็จะเป็น push up 50 ครั้ง โอ้ยคือมันไม่ลงแล้วนะคะคือแขนไม่ไหวแล้ว แต่ก็นิดนึงนะคะยังไงก็ต้อง push up วันนี้นะคะ ตูดเป็นตูดนะคะ ด้วยความที่ออกกำลังกายมานาน แล้วก็ full plank นะคะตัวนี้ช่วยทั้งหมดนะคะในส่วนของร่างกายทั้งหมดทั้งแขนทั้งหน้าท้องทั้งหลังทั้งสะโพกทั้งขานะคะตัวนี้ เพื่อนๆที่อยู่บ้านเฉยๆนะคะก็เนี่ยทำท่านี้นะคะรับรองว่าหน้าท้องแล้วก็ตูดสะโพกแขนอะไรเนี่ยฟิตนะคะ นี่ก็ทำไป1นาทีนะคะ ทำ1นาที5รอบนะคะ ก็โอเคไม่เหนื่อยมากนะคะท่านี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ไหวก็ยกตูดขึ้นสูงๆนะคะแต่ถ้าตูดประมาณนี้กำลังดีนะคะท้องขนาดนี้กำลังดีเพราะว่ามันจะทำให้หน้าท้องของเราเนี่ย มันเกร็งนะคะ จะได้เห็นผลเร็วขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่สนใจไซส์ S นะคะก็ทำตามได้นะคะ1นาที1นาทีหรือยัง ไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้ยนะคะ มองนาฬิกา ยังไม่1นาที ฮึบฮึบอีกนิดนึงนะคะ เพื่อหุ่นสวยของเรา โอเคนะคะ1นาทีแล้ว ก็1นาทีก็ทำ5รอบนะคะ ประมาณ5นาทีแค่นั้นละค่ะ โอเคท่าสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น straddle hold นะคะ เป็นการเขาเรียกอะไรอะเทตัวไปข้างหลังนะคะ โดยการงอเข่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทตัวไปข้างหลัง คือท่านี้ต้องระวังหน่อยนะคะ คือใครที่ยังไม่เคยทำต้องลองเพราะว่าเดี๋ยวขาจะหักนะคะ เราก็ทำบ่อยละ เพราะว่ามันจะปวดตรงหน้าขามากเลยนะคะท่านี้ เอนไปข้างหลังนะคะ5รอบ5รอบละ5ครั้งนะคะ ก็จะเป็น25ครั้งนะคะ รวมทั้งหมดที่ทำวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ โอ้ประมาณเกือบเท่าไหร่อ่ะ200 200 300 400ประมาณเกือบ500นะคะ ทั้งหมดที่ทำวันนี้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับฟิตเนสในวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ